อันนี
อันนี้หมอนตกไซส์ค่ะ
้ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
อันนี้145ค่ะ
145นะ
145คือค้างคืนแล้วนะคะแต่ถ้าดิบๆก็140ค่ะ
ค้างคืนแล้ว ครับผม
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยมีอะไรบ้างวันนี้เจ๊แนะนำหน่อย
สวยๆเบอร์สวยอยู่ตั้งแต่170ถึง190ค่ะเนื้อพรีเมียมตามไซส์ค่ะ
โอ้โห ร้อย ตามไซส์เลยนะ
แต่เนื้อพรีเมียมค่ะรับประกันเนื้อ
แต่ทุเรียนร้านนี้อร่อยนะ
ค่ะ อันนี้ขายแล้วค่ะ250ค่ะมีกันยาด้วย
ขายหมดแล้ว
ค่ะอันนี้มีเจ้าของอตกค่ะ
ก้านยาวโอ้โหอตกไป
ค่ะเราอันที่รับออเดอร์เมื่อกี้ก็อตกกลับไปจีนค่ะ
โอ้โหเจ๊ส่งที่ไหนบ้างครับเนี่ย
มหานาคอตกแล้วก็นครปฐม
โอ้โห
ค่ะหลักๆแล้วก็ตะพง
นะฮะนี่ทุเรียนคุณภาพนะครับ นะครับ
ระยองนี่เองค่ะ
ปิดท้ายที่นี่เลยร้านเจ๊ช่อนะครับขอเบอร์โทรเจ๊หน่อย
ค่ะ จ้ะ 0892493429
อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ0892493429
โอเค
โทรมานะคะเพราะหนูเล่นเฟซไม่มีเวลา
ไม่มีเพจไม่มีเฟซนะครับ
เพราะยังทำสวนยังรดน้ำยัง
อ๋อ
ดึกเนี่ยยังไม่เรียบร้อยในสวนตัวเองค่ะ
ทุเรียน ยังไม่เรียบร้อยนะอ๋อขอบคุณนะครับเจ๊
ปกติจะตัดของทุเรียนตัวเองมาเปิดแผงแต่ว่าเดิมแผงแต่ว่า
ค้าขายร่ำรวย แต่ยังไม่ถึงเวลา
ติดปัญหาใบอ่อน
ใบอ่อนอยู่
เราต้องยืดเวลาไปนิดนึงเราต้องการเน้นคุณภาพ
ครับขอให้ได้คุณภาพ
ของสวนตัวเอง
ครับ
รักษาชื่อเสียงรักษาคุณภาพของระยองที่
ขอให้ได้
เป็นชาวสวนที่เป็นแม่ค้าเป็นอยากส่งของดีๆถึงผู้กินกินอร่อยตลาดเราจะ
ครับ
เนาะ
ตลาดใช่
ปีนี้ปัญหาเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เราเป็นทั้งใจหัวใจคนสวนอยาก
ทั้งแม่ค้าด้วยเลยอยู่ในคนคนเดียว
ให้รักษามาตรฐานให้เป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
ใครเขาจะขาแพงในถูกเรารักษามาตรฐานของเราไว้
รักษามาตรฐานไว้นะ
ใช่
ขอบคุณเจนะครับค้าขายร่ำรวย
ค่ะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะค่ะค่ะ
ครับผมร้านเจ๊ช่อนะครับขอบคุณนะครับนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับนี่
ขอบคุณมาก
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยเนาะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ ม.1แล้วนะ
มือวางอันดับหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ มือวางอันดับหนึ่งแล้ว สุดยอดเลยนะครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับร้าน
จ้ะ จ้ะ เจ๊ช่อฟ้าค่ะ
เจ๊ช่อนะครับ
ติ๊กค่ะ
ฝากทุกท่านด้วยนะครับ
เพิ่งมาเปิดได้2 วันเองรอเนื้อรอให้แก่จ้ะรอให้แก่ดีๆลูกค้าไม่ผิดหวังจ้ะ
รอเนื้อนะ ฝาก ครับ โอเคติดตามไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ชาวสวนทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ